เป็นคอนเสิร์ตที่ ทีมผู้จัดตั้งใจ แล้วก็เห็นความสำคัญของหนูมากๆหนูไม่ได้เชื่อมั่นในตัวเอง แต่คนที่เชื่อมั่นในตัวหนูคือพี่บอย พี่บอยและทีมผู้จัด หนูไม่ได้คิดว่าหนูจะทำอะไรได้ แต่ว่าพี่บอยเป็นคนที่บอกว่าตัวเองทำได้ เออคันเว้ากับสิให้ ไม่แล้วทีนี้หนูก็เลยคิดว่า ก็ก็ก็กลัวก็มีความกลัวแล้วก็ ประหม่าก็ไม่รู้ว่าแบบว่าคนจะเยอะไหมกลัวแบบทีมผู้จัด เขาขาดทุน ด้วย เออ แล้วบัดนี้กะคือลำพังเจ้าของเจ้าของกับเป็นคือมันมีงานทุกวันเลยทุกคนมันมีงานทุกวันเลย วันหยุดหนูก็ต้องพัก ถ้าบ่นอนก็อยู่นำลูกก็ต้องเติมกำลังใจเพื่อที่สิมีพลังเฮ็ดงานในแต่ละมื้อ ก็ต้องมาวางแผนกันว่า สิต้องเฮ็ดแบบใดไปจั่งใดมาจั่งใด ซ้อมจั่งใด อันนี้บ่เฮ็ดอันนั้นอันนี้บ่ คือมันแบบว่า มันหลายอย่างมาก อืมมันหลายอย่างมากค่ะ แล้วก็มาป่วยอีกเจ้าของก็ต้องเอาเจ้าของไว้ก่อน บัดนี้ก็ใกล้มือแล้วบัดนี้ โอ้ย นี่แหละ ไม่ได้มีอะไรเลยค่ะแต่ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ ที่ที่เชื่อมั่นในตัวหนูเหมือนกันแล้วก็ซื้อบัตร ซื้อบัตรซื้อตั๋ว เข้ามาแล้วก็ แบบตั้งใจที่จะไปเจอกันค่ะไม่ว่า แบบบางคน เจอบ่อยก็อยากมาอีกเหมือนวันแมทแฟนแฟนมีตติ้งวันนั้นเป็นบรรยากาศที่โคตรเติมพลังใจให้หนูหนูไม่เคยมีงานฟิตเอ่อแฟนมีตใช่ไหมทีนี้หนูก็ไม่รู้ว่ามันแบบ ว่ามันคือโมเมนต์ไหนจังซี่หนูก็คิดจินตนาการบ่ออก พอพอมันมีแฟนมีตมันทำให้หนูรู้สึกว่า โอเคหนูเข้าใจแล้วถ้าหนูถ้าวันไหนหนูเหนื่อยหนูจะจัดแฟนมีตขึ้นมาเลย อืม หนูเข้าใจละว่า พลังอ่ะ มันคือการที่เราได้เจอกันได้คุยกัน คอนเสิร์ต <coughs> หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบไหน เพราะหนูก็บ่เคยเฮ็ดคอนเสิร์ตคือกัน ขอบคุณนะคะ แม่บ้าน เอ บี นี่ล่ะอีหลี คันเว้ากะสิอันนี้หนูกันบางที่กะ ใช่ค่ะกลุ่มเดิมก็ยังมีอยู่ ด้อมคือการสร้างใหม่การขยายฐานแฟนคลับกลุ่มใหม่ที่เกิดมาจากบุคคลใหม่ๆที่ชื่นชอบเรา ต่อไปหนูจะไปร่วมงานใครคือจังเข้าไปออกรายการทำไมเราถึงต้องไปออกรายการนู่นนี่นั่นทำไมเราถึงต้องไปงานของ คือเหมือนเราช่วยกันเห็นไหมคือเหมือนเราไประเบียบทำไมเราต้องไปขึ้นระเบียบทำไมต้องไปเสียงวิหกทำไมขยายฐานแฟนคลับช่วยกันมันคือการขยายฐานแฟนคลับช่วยกัน ไปเรื่อยๆค่ะ เป็นหยังบอสโนตคือแช่ตะโพดบอยสิริชัย ขยายฐานแฟนคลับขยายคนหูจักขยายฐานคนหูจัก พี่โน้ตกลุ่มที่รู้จักพี่โน้ตเขาก็จะมาเอ็นดูได้และได้รู้จักเราด้วยเหมือนกันอีหลีค่ะมันเป็นการขยายฐานแฟนคลับ ได้รับบัตรคอนเสิร์ตแล้วไปทั้งสองวันเลย กดลิงก์ซื้อบัตรได้นะคะฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้คอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วยหนูอยากได้ยินเสียงกรี๊ดจากทุกคนมันจังสิบ่นาลาเด้อพี่หน่อยมาเลยค่ะพี่หน่อยพี่หน่อยวังสามหมอคือว่าสิบ่ซื้ออย่าว่าบ่ซื้อเถอะมาเวลาซ้อมน้อยมากเลยค่ะหนูก็หนูก็เอ่อซ้อมคือทำการบ้านเองทำการบ้านเองไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่วงใหญ่แล้วตั้งแต่วงเปิดวงใจเกินร้อยคือหนูเหตุการณ์มาเองตลอดแต่ว่าเราเรามีเวลาซ้อมกับดนตรีน้อยมากแต่เขาต้องจวดเลยมันมีอย่างที่มันเฮ็ดบ่ได้ดอกมันต้องเฮ็ดได้เปิดเปิดวงใจเกินร้อยแล้วแล้วหนูยังต้องมาทวนเพลงอีกอยู่เลยเพราะว่ามันก็ลองผิดหลายอยู่โอเคมันกำลังจะเกิดขึ้นค่ะฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ <coughs> มันคือศักดิ์ศรีมันคือหน้าตาของเราเลยนะคะ